กำลังเปลี่ยนแพ็กเกจและอายุการใช้งานของแพ็กเกจเก่าที่ยังเหลืออยู่ล่ะ จะทำยังไง สวัสดีครับ แอดมินเชื่อว่าตอนนี้หลาย ๆ ร้านค้านะครับกำลังมีคำถามเกี่ยวกับอายุการใช้งานที่เหลืออยู่ของแพ็กเกจเก่านะครับ ว่าถ้าหากเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจที่แพงขึ้นหรือถูกลง และระยะเวลาการใช้งานของแพ็กเกจเก่าล่ะ จะคิดยังไง วันนี้แอดมินคิมมีคำตอบครับ ตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับแอดมินใช้เป็นแพ็กเกจ Gosell ระดับ Basic นะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ และเหลืออายุการใช้งานของแพ็กเกจอีก หกสิบ วันจะหมดอายุนะครับ แต่วันนี้แอดมินต้องการเปลี่ยนไปใช้งานเป็นแพ็กเกจ Gosell ระดับ Professional ระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับสำหรับวิธีการคิดคำนวณก็จะมีดังนี้นะครับ ให้นำราคาแพ็กเกจต่อเดือนที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับ หารด้วยราคาแพ็กเกจที่ต้องการใช้งานใหม่นะครับ คูณด้วยจำนวนวันที่ใช้งานเหลืออยู่นะครับ ก็จะได้วันที่ทางระบบจะทำการเพิ่มเข้าไปในแพ็กเกจใหม่ให้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับแอดมินใช้งานเป็น Basic นะครับเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หารด้วยแพ็กเกจที่ต้องการใช้งานก็คือ Professional นะครับ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คูณวันที่เหลือคือ หกสิบ นะครับ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ วันนะครับ ที่ระบบจะทำการเพิ่มเข้ามาในแพ็กเกจ Professional ที่ทางแอดมินต้องการเปลี่ยนไปใช้งานนะครับ จากวิธีการคิดข้างต้นนะครับ จะเห็นได้ว่าระบบจะอ้างอิงเพิ่มค่าเฉลี่ยวันการใช้งาน ตามราคาของแพ็กเกจที่ใช้งานล่าสุดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการกลับไปใช้เป็นแพ็กเกจเก่า ตามระยะเวลาที่เหลืออยู่นั่นเองครับ สำหรับคลิปวิดีโอสอนวิธีการคำนวณระยะเวลาคงเหลือของแพ็กเกจเก่า ที่จะนำมาบวกในแพ็กเกจใหม่ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように。